สวัสดีครับ วิเคราะห์ก่อนเกมวันนี้นะครับ จะพามาดูฟุตบอลแชมเปี้ยนลีกนะครับคู่ระหว่าง อาร์ บี ไลป์ซิกนะครับปะทะกับแอตมาดริดนะครับเตะกันคืนนี้เวลาตีสองตรงนะครับผม ไลป์ซิกนะครับในซีซั่นนี้นะครับพลาดท่าหลุดพ่ายเพียงแค่เกมเดียวนะครับตลอดแปดเกมในแชมเปี้ยนลีกนะครับซึ่งเกมสุดท้ายนะครับที่แพ้นะครับต้องย้อนไปถึงเดือนตุลาคมปีที่แล้วเลยทีเดียวนะครับที่เจอกับลียงนะครับแต่อย่างไรก็ดีนะครับเกมนี้พวกเขาจะไม่มีติโมแวนเนอร์นะครับทำให้โอกาสในการลุ้นผ่านเข้ารอบถือว่าหายไปเยอะทีเดียวพอสมควรนะครับเพราะถือว่าเป็นไม้เด็ดในเรื่องของการจบสกอร์ประจำทีมเลยก็ว่าได้นะครับ บวกกับลูกเก๋าและประสบการณ์ของฝั่งแอตมาดริดนั้นต้องบอกว่ามีมากกว่าฝั่ง อาร์ บี ไลป์ซิกอยู่แล้วนะครับ กับบอลนัดเดียวที่รู้ผลแบบนี้นะครับผมยังเชื่อว่านะครับแอตมาดริดนะครับมีไม้เด็ดในการเอาชนะผ่านราคา ศูนย์จุดสองห้า ไปได้อย่างง่ายดายนะครับผม เอาละครับฟันธงเลยนะครับ อยู่แอตมาดริดพิชิตชัยครับ
วิเคราะห์ก่อนเกมสนับสนุนโดย เอ็ม เอ็ม แปดแปด Power เว็บดีไม่มีโกง ฝากถอนด้วยระบบอัตโนมัติ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง